มาพบกันอีกแล้วนะคะกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีรถยูโรเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถยูโร60 แรงนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพสวยนะคะ เครื่องสวยดีนะคะ ตัวนี้ ใช้งานได้เลยนะคะ สีเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ มีใบดันหน้าผานหลังนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 230,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0929422503 นะคะ หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูมาชมกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะจะส่งฟรี 300 กิโลเมตรสำหรับรถไถนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้มหรือช่อง Facebook นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ